สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็สวัสดีพี่น้องชาว เพจ Facebook ครับมงคลซาวด์ดั้มซิ่งทุกท่านเลยครับผม เดี๋ยววันนี้ผมกำลังเดินทางไปหาทีมงานโทรหนึ่งกันครับ วันนี้อากาศดีมากครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ สุดยอดเลยแม่เจ้า <laughs> มีแม่เจ้าด้วยไหม ตอนนี้เราถึงบ้านลำดวนแล้วครับ หน้างานของทีมงานโทหนึ่งก็อยู่ที่ บ้านหนองกุ้งครับผม หนองกุ้งหรือว่าหนองพลวงครับ อำเภอกระสังบุรีรัมย์ ไปเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานครับผม บรรยากาศดีมากครับพี่น้องวันนี้โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใสครับแดดยังไม่ออกครับ ตอนนี้ก็ น่าจะ สายๆแล้วเนาะ ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วนี่ <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงบ้านหนองพลวงแล้วครับ ถึงทางเข้าแล้วครับตอนนี้ ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม โอ้บรรยากาศแบบนี้ครับสดชื่นมากเลย เข้ามาถึงหน้างานแล้วพี่น้อง ขึ้นไปเลย ไอ้ยา โอ้ทีมงานกำลังทำงานกันขมักเขม้นเลยครับพี่น้องให้ตายสิ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจอดตรงนี้แหละ ไปเดี๋ยวผมลงไปก่อนนะ เอ้าพี่น้อง เจ้าส้มลายเปลี่ยนสีแล้วไหม <laughs> เป็นสีแดงแล้วครับพี่น้อง ปะโถ <laughs> โอ้ โน่นครับอยู่ฝั่งโน้น แหม หยอกเล่นครับ ไปเดี๋ยวเดินไปดูคลองฝั่งนี้ก่อนครับ อู้ น้ำออกเต็มเลยไหม อู้ ดินสไลด์ครับ ดูดินสไลด์ลงเลยนะ ตรงนั้นน่าจะเป็น ยายน้ำครับ <laughs> ไม่ใช่ตาน้ำนะยายน้ำ <laughs> อู้ น้ำออกดีมากเลยครับ ตอนนี้จารชูก็ ขุดคลองไส้ไก่ ไปฝั่งนี้ครับ ทำงานได้ไวมากครับพี่น้อง สวยงามมากครับดึง slope สุดยอดเลยครับนี่ อู้ อู้ ฝั่งนี้น้ำใสมากไหม ให้ตายสิ ให้ตายสิ โอ้โห สวยงามเลยทีเดียว โอ้ อันนี้เขาหวานข้าวแล้วบ่ โอ้เขาหวานข้าวเลยไหม นี่ครับ อู้ แจ๋วเลย เขาหวานนะหวานข้าวแล้ว หวานให้นกวัน อู้คลองไส้ไก่จารชูสวยมากครับพี่น้อง โอ้โห น้ำออกแบบนี้ครับสุดยอดเลยไหม อู้ ดูฝั่งนี้ครับ นี่ อู้ตรงนี้มีเขื่อนด้วยครับนี่ นี่ครับ อยากกระโดดลงแท้หนอ โอ้น้ำใสมากเลยไหม สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย แจ๋วแจ๋ว ถือถือถือได้ถือว่าได้เป็น งานโคกหนองนาที่แรกครับที่ขุดแล้วน้ำออกสวยแบบนี้ โอ้โห งานนี้ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง คอยดูตอนเสร็จงานครับรับประกันเลยครับสวยแน่นอน อือ น้ำนี่กินได้เลยครับ โอ้ยอยากกระโดดลงแท้หนอ นี่ขุดเมื่อวานนะครับนี่ น้ำออกดีขนาดนี้เห็นตาน้ำไหม เห็นไหม นั่นนั่นครับ ถ้าถ้ามองดีๆเดี๋ยวผมจะจะซูมให้ดูนะ ฮึบเห็นปะ เนี่ยเนี่ยน้ำมันออกไหนไหน เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย น้ำมันไหลออกเลยครับ เห็นบ่ แต่มองในกล้องมันไม่ค่อยเห็น แต่มองตาเปล่าครับผมนี่อู้น้ำมันไหลแบบไหลออกมาดีมากเลย อู้ งานนี้ถอยยาวครับพี่น้อง โอ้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  อู้ ถอยยาวเลยไหมงานนี้ น่าจะทำถนนครับ ทำถนนไปเชื่อมตรงถนนมันมีถนนหลักอยู่ข้างบนนี่ครับ แจ๋วเลย เอาละตอนนี้อาจารย์ชูเริ่มขุดบ่อที่สองแล้วครับ วันนี้รถวิ่งอยู่ รถดำอยู่สามคันครับ นี่ก็เป็นบ่อที่สองครับนี่หลักเขตครับนี่ เงาเงาเงา แล้วก็นี่ครับ ไปนู่น โอ้ฝั่งนี้น้ำก็ออกไหม โอ้ฝั่งนี้น้ำออกดีมากเลย ให้ตายสิ อู้ดูดู โอ้ออกดีกว่าฝั่งนู้นอีกครับก็โน้ยแม่ทางนู้น ออกดีกว่าบ่อลูกนู้นอีกครับ ดูครับดูครับ น้ำออกดีมากเลย โอ้ เป็น เป็นการเป็นความท้าทายของทีมงานอีกแล้วครับงานนี้ ต้องทำเวลาแข่งกับน้ำครับ นอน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  โอ้ส้มลายวันนี้สงสัยได้กินจาระบีแล้วครับนี่ เสียงเงียบเงียบแล้ว <laughs> โนโย อัดเต็มกล่องเลย <laughs> ไปแล้วครับเสี่ยบอยมะนาวซิ่ง โอ้น้ำออกแรงมากเลยฝั่งนี้ โอ้ เสียบอยลั่นแล้วครับฝั่งนู้น ถอยยาวเลยครับงานนี้ โอ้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  งานนี้ก็เจ้าภาพต้อนรับดีมากครับเจ้าของที่ โอ้บิดเอวแล้วครับเจ้าสมลาย ถ้า ภาษาคนเนาะคนถ้าบิดอย่างนี้เขาเรียกบิดขี้เกียจครับ <laughs> อู้พี่น้องดูอ่ะนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ไหนล่ะ มันมองไม่เห็นไหม ดูครับนี่ตาน้ำนี่ออกออกดีมากเลยครับ โอ้โห <laughs> โอ้ โอ้อากาศเย็นสบายดีมากเลยครับวันนี้ฝนไม่ตกครับเมื่อคืน แล้วก็วันนี้น่าจะไม่ร้อนครับ แต่ไม่แน่ฝนจะตก <laughs> ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับช่วงนี้ เสียตินไม่รู้ไปไหนครับหายเทเลอร์ครับไปเอา เจ้าสมพงษ์มาหรือเปล่า ต้องรอชมครับ อันนี้เพิ่งขุดไป ประมาณสองเมตรครับ น้ำออกขนาดนี้โอ้โห นี่ครับดิน ดินก็เริ่มสไลด์แล้วครับน้ำเพราะว่าน้ำมันมันมันดีมากเลยตาน้ำเจอตาน้ำครับ ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุก ท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม ในช่อง YouTube มงคลซาวด์ดัมซิ่งแล้วก็เพจ Facebook มงคลซาวด์ดัมซิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับรอชมคลิปต่อไปครับสวัสสวัสดีครับเย้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย